ช่วงสุดท้ายนะครับเราก็จะมาพูดถึงกระแสที่กำลังเรียกว่า
ครับ
fever เลยทีเดียว
ฟีเวอร์มากโอ้โห
นะเกิดมาเนี่ยผมดูกีฬามาผมยังไม่เคยเห็นนักแบดไทยคนไหนขึ้นมือหนึ่งของโลกนะฮะ
ฮะ ไม่เคยมีนะ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่
นักสนุกก็ไม่เคย
อ่า
นักอะไรเคยเห็นแต่นักมวย
ต๋องเนี่ยเคยได้ที่สาม
นักเทนนิสก็ไม่เคย
สองที่สามที่สามเต็มที่เทนนิสพารา
ใช่ไหม
มือหนึ่งโลกใน
ดอนก็เต็มที่
โอ้โหสุด
กีฬาอย่างงี้
ที่เก้าที่แปด
ยอดจริง รัชน้องอะไรนะน้องนกรัชนูบุญชูดวง
น้องเมย์
<laughs> น้องเมย์
รัชนกอินทนนท์ผิดทั้งชื่อเล่นชื่อนามสกุลผิดหมดเลย
น้องเมย์รัชนกอินทนนท์
เราเชิญมาเหรอพี่
นี่จะเล่าให้ฟังคือตอนเนี้ยน้องเมย์นี่เขาคิวเยอะ
เออ
อยู่เยอะใช่
อืม
ตั้งแต่ลงสนามบินเห็นไหมลง
ใช่
โอ้โห
สนามบินปุ๊บทีวีถ่ายทอดสด
ใช่
เออ
รายการข่าวตอนนี้ก็เดินสายออกรายการ
ใช่
อืม
ต่างๆไม่น่าเชื่อ
ครับ
ฮะ
รายการที่ต่ำต้อยรายการที่แบบธรรมดาธรรมดาแบบ
เราได้คิวนะ
เราได้คิวเหรอ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
สยามกีฬาคาเฟ่ได้คิวดิเพราะว่า
เอ้ยจริงเหรอเนี่ยเอ้ยผมไม่รู้เนี่ย
เรามีเส้น
อ
อืม
พอที่จะรู้จักืน้องนกแล้วก็ทางผู้
ม อ่าฮะ น้อง
น้องเมย์
จัดการของเธอน้องเมย์ไม่ใช่น้องนกน้องเมย์ก็รัชนกอ่ะ
เมย์น้องเมย์ น้องนกรัชเมย์ อ่า
น้องเมย์พูดผิด
อ่า
ว่าแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับน้องเมย์รัชนกเลยครับ
โอ้
ครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โหตื่นเต้น
โอ้ ย
วะ
โอ้สวัสดีครับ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 เชิญครับเชิญนะ
โอ้ โหสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่น้องเมย์เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นตัว
คุณประหมู
น้องเมย์
จริงๆไม่เหมือนจากที่เห็น
ครับ
ผมดูถ่ายทอดสด3รายการเลยไม่ใช่อย่างนี้นะ
ในทีวีเลยนะ
น้องเมย์ลงจากเครื่องบินมานะฮะ
อย่างนี้แหละ ลงมาเลยเนี่ยเพิ่ง
ขากลับบ้าน
เหรอ
ลงมาเลยเนี่ย
อ่า
แวะรับประทานข้าวขาหมู
ไปที่เลย เนี่ยไม่
แวะ
เดี๋ยว
ยอมควบคุมน้ำหนัก
รับประทานข้าวขาหมูแต่ไม่ได้กิน
นี่ข้าวขาหมูหรือกินหมูมาทั้งตัว
ไม่เขาไม่ได้กินหมูเขาหม้อขาหมูด้วย
ใช่ไหม
นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นน้องเมย์ไม่มา น้องนกมาแทน
นี่น้องนก
กับน้องเมย์
ฮะเอาเหรอ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะตีกับ
ค่ะ
ล่าสุดนี้ตีกับใคร
ซุนอยู่
ซุนอยู่ของจีน
ซุนอยู่
ซุนอยู่
อ่า
รู้สึกยังไงที่ได้ขึ้นมือหนึ่งของโลกเลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะ
ใช่
ตีแบดมานานยัง
เพิ่งตีเมื่อกี้เองค่ะ
เพิ่งตีเมื่อกี้เอง
ใช่ปกติหนูเตะบอลนะหนูเพิ่งตีเมื่อกี้เอง
อ๋อปกติเตะบอลเพิ่งตีเมื่อกี้เองตี
เออ
โอ้ เอากลับไปเถอะ
นี่เขาอุตส่าห์ไปลงทุน
ตีตามเขาไง
เอากลับไปเถอะ
หาชุด
เราให้เขากลับไม่ได้นี่เขาเจ้าของ
หาอะไรมาใส่
เอากลับไปเถอะ
คาเฟ่เราเขาจ่ายให้เงินเดือนเรา
นะ
นี่
เออ
เพิ่งเริ่มตีเห็นน้องเมย์ได้ที่หนึ่ง
จริงๆเขาเป็นอ่า
ไหนเอาขอดูรูปแบบ
ได้ดูไหมคุณกุ๋ยได้ดูน้องเมย์ไหม
ดูครับนัดชิงดู
ป่ายาวภาค
ปยาภาโอ้โห
ป่ายาวเมื่อก่อนนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งอยู่
ไปที่มาเซตสองเปล่า
เนี่ย
ฮะ
ที่เซตแรกหายไปไหนไม่รู้แล้วโผล่เซตสองอ่ะ
ไอ้ป่ายาวอ่ะ
จริงเหรอ
คุณระบูนี่ ไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่าแต่ผมสังเกตมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
ด่ากันเยอะแค่ลงผิดนิดเดียวแมวใช้จัดคืนหน่อยดิด่าเยอะเกินก็มันก็พลาดคนเรามันก็พลาดกันได้
อ๋อ ไอ้ที่ทางเราพิมพ์แล้วก็ลงผล
มันก็พลาดกันได้
เออเออ
อะไรเนี่ย
มันพลาดนิดเดียวไม่ได้อะไรบ้างมันจะไปแบบว่ากะเล่นกันเลยเดี๋ยวนี้มันนิยมไงล่ะแม่วด
เออเออ ใช่ใช่ใช่เออ
ใช่ไงเอางี้เลย
เอาแมวเอางี้ภาพซูมมาที่แมวมาเอาเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยเอาพูดเคลียร์เลย
คือพวกต้องจับผิดใช่ไหม เอา
ขอถามต่อแล้วกัน ไอ้ที่ด่าเนี่ยก็เขาขอโทษไปแล้วเขาแถลงขอโทษไปแล้ว
เออ ใช่ไง
ก็คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้มันก็ทำงานมันก็ต้องผิดพลาดกันบ้างอ่ะ
อ่ะ
ด่าอยู่นั่นน่ะ
เออมา วัดกับพี่ไหม เจอพี่ไหม
เฮ้ยแมว
มาเลยบอมา
ไม่ดิ แมว
บอหมูรออยู่มาเลย
แมวแมวมีลูกมีครอบครัวมีเมียมีลูกอยู่ผ่อนบ้านอยู่
ฮะ มีกี่คนลูกมีกี่คน
คนเดียวด้วยลูกสาว
มีสองคน
ด่าอยู่นั่นแหละ
โอ้ยเละ เละแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นะมันต้องแบบ
ล่าแม่มดล่าแม่มด
เอากันให้ตายอ่ะ
เอาให้ตายกระทืบ
ใช่ไง
เอากันให้ตายจับมา
ให้มันจมดิน
เขาหลุดไปไม่ถึงไม่กี่นาทีครบแบบมาเลยอ่ะนะเออ
10 นาที ไอ้10หลุดไป10 นาทีเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนไม่เป็นไรไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีคอปปุ๊บพอคอปปุ๊บทีนี้
เออ ขอบใช่
มันเขาเรียกจ้องไงจ้อง
มันออกได้ตลอดละ
จะจับจ้องจะกระทืบกันให้มันซ้ำก็
อืม
จริงๆน้องเมย์เนี่ยออกมาพูดด้วยนะ
ฮะ
ครับ
อืม
ออกมาพูดว่าเข้าใจความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเข้าใจ
ใช่
จริงๆขอโทษนะฮะเราตอนนี้เมื่อกี้เป็นการเขาเรียกว่าเมื่อกี้เป็นละครเป็นการแสดง
แล้วก็ เป็นละครจริงๆเราไม่ได้มี
อืม
จริงๆก็
เจตนาอะไรงั้นหรอก
ขอโทษนะฮะว่าที่สิ่งที่ผิดพลาดไปคุณมาเพชรขอโทษด้วยอ่ะ
ครับ
ฮะ
ขอโทษด้วย ขอโทษท่านผู้ชมที่เขาด่า
อ๋อ เมื่อกี้ที่เราไอ้นี่ไปรุนแรง
ไม่ที่ผิดพลาดที่ความผิดพลาด
อ๋อครับขอโทษนะฮะคือคนถ้าใครทำงานแล้วจะรู้ว่ามันก็ต้องมีความผิดพลาดนะคนที่ไม่ผิดก็คือคนที่ไม่ทำนะแต่
<laughs> น้องเมย์ว่าไงน้องเมย์
ก็
น้องเมย์ว่าไง
โอ้หน้าพี่ตี
ผิดไปลงผลผิดนิดนึง
รอพี่ตี
ลงผลผิดนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจริง
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ๆไปให้กันได้
ลบ
เอาไปให้กันได้โอ้นี่มีทำซึ้งด้วยกู
โอ้โห
มีทำซึ้งด้วยมีทำซึ้งด้วย
ไม่โกรธเหรอไม่โกรธเหรอลง
ฮะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ว่าชวดแชมป์อดขึ้นมือหนึ่งไม่โกรธเหรอ
ก็มันได้แชมป์แล้วเลยไม่โกรธแต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
คือวันนั้นเนี่ยเซตแรกเราโดนไปก่อนนะ
นะ
เราแพ้
เซตที่สองอ่ะ
เราแพ้
ไม่
มันมีช่วงที่เราทำท่าจะแพ้ไงแล้วมันมีจุดเปลี่ยน
แล้ว ไม่คือเขาอย่างนี้ลูกน้องเนี่ยเขาทำเผื่อไว้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องแข่งด้วยความเร็วไงพี่ใช่ไหมพอ
อ่า ใช่ไง
ต้องเร็ว
จบแล้วเขาก็อยากจะจบปุ๊บเอาถ้าแพ้ก็เอานี้ขึ้นถ้าชนะก็เอานี้ขึ้น
คือใครทำหนังสืออะไรเงี้ยหรือทำอย่างเงี้ยจะรู้เราจะให้หวยหมดเลยกันไว้ทุกอันเลย
เราจะรู้ เราจะให้หัวรอไว้สมมติทำหนังสือพิมพ์ให้หัวรอไว้ ชนะ 1-0 เสมอ 1-1 แพ้อะไรเงี้ย
อย่างสเปอร์สโต๊กเนี่ยสเปอร์ชนะ1-0สโต๊กชนะ1-0เสมอ0-0 ให้ไว้สามอันเลย
แต่ก็พลาดอยู่ดีแต่ก็ถือว่าพลาดอยู่ดี
ก็คือพลาดก็แต่
อ่า
ก็ถือว่าพลาดอยู่ดี
ว่าเราก็โอเคก็ชี้แจง
ก็ต้องชี้แจงแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี่ครั้งหนึ่ง
ขออภัย จริงๆอันนี้ขออภัยจริงๆนะฮะแล้วก็
เวลาเราดูอะไรเนี่ยเราต้องเขาเรียกอะไรต้องดูให้ละเอียด
ครับ
ใช่
ศึกษาให้ละเอียดเวลาเราฟังเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่แบบบางทีไปครอบคำพูดมาเหมือนรายการ นั่นน่ะพี่เฮงอ่ะโอ้ยใครกระทำก็ได้แชมป์ โอ้ยทีมชาติไทยกระทำก็ได้แชมป์
เออ เละเลย
พี่เฮงเละเป็นเลย ใครทำก็ได้แชมป์
คอปเฉพาะตอนนั้นนะ
แล้วพี่เฮงล่าสุด
เขาโปรโมทไงต้อง
ทีมชาติไทยต้องชนะในบ้านทุกนัด
อืม
ต้องได้20กว่าแต้มโอ้ถ้าได้20แต้มเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปบอลโลกนะ
เละ
อืม
ครับ
มันผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เลยนะนั่นน่ะ
อ่ะ
มันขนาดนั้นเลยนะ
คือจริงๆนะเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
อืม
ไม่ใช่แค่พนักงานนะคือผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งแบบว่ารุ่นพี่รุ่นอะไรของเราเนี่ย
อืม
เขาก็ถือว่าใส่ใจกับเรื่องนี้มากนะ
อืม
ก็พยายามจะโทรศัพท์ต่อสายขอโทษติดต่อ
ก็แน่นอนนะก็ทำผิดก็ขอโทษแล้วก็
ทุกอย่างนะฮะ
มีการทำโทษมีการลงโทษอะไรก็ว่าไปก็ธรรมดา
ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ
มันก็ต้องโดนอ่ะลงโทษ
ตกลงแล้วยังไงน้องเดี๋ยวเมย์นัดโปรแกรมต่อไปยังไง
มีอะไร
นะ
ไปแข่งต่ออย่าดูสคริปต์สิ
เดี๋ยวไม่ดูหนูก็ลืมนี่
แข่งที่ อ้าว
ที่ไหนนะเมื่อกี้
ก็มึงแข่งไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปป้องกันแชมป์เอเชียใช่ไหมป้องกันแชมป์
ป้องกันแชมป์อะไร
ใช่ชิงแชมป์เอเชียก่อน
เอเชียที่จีน ที่จีน
ใช่แล้วก็
นะ
ซูเปอร์ซีรีส์
ครับ
จะกลับมาตีกันที่ไหนนะ
นี่เตรียมตัวบ้างไหมเนี่ย
ซูเปอร์ซีรีส์
ลายมือตัวเองเนี่ย
อินโด
ซูเปอร์ที่อินโดก่อนวันที่30 พฤษภา
ลาย อ่า
เนี่ยนะแต่ว่าไอ้แข่งที่จะแข่งอะไรเนี่ย ไม่ได้แชมป์ไม่ว่านะที่สำคัญโอลิมปิก
โอลิมปิก
ใช่โอลิมปิก
สิงหาเนี่ยที่บราซิลน่ะ
โอลิมปิกที่ไหนที่บราซิลใช่ไหม
โอลิมปิกเนี่ยไปแข่ง
อ่า
เป็นไงไปคาดหวังว่าไงน้องเมย์
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปโอลิมปิก
อืม
ใช่เหรอไม่ใช่คราวที่แล้วก็ไปก็
เหรอไปเหรอ
ลอนดอนนะลอนดอนก็แพ้ไง
เออเนาะ
แล้วลอนดอน
น้องเมย์
ใช่ใช่ใช่
นะตอนนั้นลอนดอนนะจำได้ป่ะพี่ลอนดอนน้องเมย์นี่แพ้รอบ8คนแ
ลืมลืมลืม
เออ
ไม่ได้เหรียญ
ล้วแบบเซตที่ 3
หมดแรงไง
นำเยอะแล้วกลับมาแพ้
เออ
คนทางบ้านโทรไปด่า
โทรไปด่าใคร
ทั้งแบบว่าทางแม่ปุกกำมลาด่าบ้านทางหยอดบอกว่า
อืมบ้านทาง
แพ้ได้ไง
แพ้ได้ไงไม่เล่นเกม
ยอด
เออ
น้องเมย์ตอนนั้นอายุ18เองนะพี่
คนไทยเป็นอย่างนี้แหละคนไทยก็โทษไปเรื่อยเซนซิทีฟ
อะไรจะนักขนาใช่ไหม
อ่อนไหว นะ
เอาหน่อยไหมพี่
อ่อนไหวคนไทยนี่ชอบอ่อนไหว
จัดหน่อยเนี่ยจัดคนไทยหน่อยเนี่ย
นะ
เอาหน่อยไหม
ไม่เอาอย่าไปยุ่งอะไรมันเบื่อบางทีก็เบื่อเบื่อเหมือนกัน
ไม่จริงดูแล้วไม่ให้มันมีกีฬาแล้วกีฬามันก็มีแพ้มีชนะถูกไหม
นะ น้องเมย์มีแฟนยังจ๊ะ
น้องเมย์เขามีแล้ว ใช่หนูอะยังไม่มี
ไม่ใช่น้องเมย์ก็ต้องไปเล่นเล่นเป็นน้องเมย์ก็
เป็นน้องเมย์ไหม
เอาเหรอ
ต้องเล่นให้มันเต็มเต็มสิไม่ใช่เป็นบอกน้องเมย์เขามีแล้ว ไอ้วอลกลับไปว่า ไม่ได้เรื่องเลยพูดตรง
เกิน
มีแล้วมีแล้ว
พูดให้เหมือนน้องเมย์หน่อย น้องเมย์นี่เขาพูดก็ต้องมีเขาเรียกอะไร ต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนใช่ไหมน้องเมย์เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยตอนน้องเมย์ดังใหม่ๆมาออกรายการ Sport on Five นะสมัยผม
ใช่ใช่ได้ ได้รับคำชมมาก
ครับ
เมื่อสัก 5 ปีที่แล้วมาทำ
นะ
อืม
ผมทำอยู่น้องเมย์มาอยู่เลย
ฮะ
ครับ
นะตอนนี้คงคิวคงไม่ได้แล้วแหละ
ตอนนี้น้องเมย์เขาดังแล้วสปอร์ตรถไฟเป็นไงบ้างสปอร์ตรถไฟยังอยู่
โอ้ตอนนี้คิวเยอะ
อยู่เนี่ยคุณกุยทำแทน
อยู่
อืมฮะ
เพราะเมื่อก่อนผมทำไงก็อยู่ช่อง
แล้วไงฮะ
5ก่อนอยู่ช่อง5เสร็จแล้วก็
ครับ
มันก็หมดสัญญาไปก็มาอยู่ช่องเนี้ยมาอยู่ช่อง Siamsport ทีวี
ครับ
เสร็จแล้วก็ทีนี้เขาก็รื้อไปทำช่อง5ฟรีทีวีเขาให้กุยไปทำ
อืมฮะ อืม
เขาก็ถีบหัวผมออกมา
<laughs> เดี๋ยว
เมื่อก่อนทำกันนานาไง
เหรอ
นานา
อ๋อนี่รายการเดียวกันเหรอพี่ตลอดไฟเหรออ๋อ
รายการเดียวเนี่ยตอนนั้นไฟเนี่ยก่อนทำกันนานาก่อนอยู่ตอนเที่ยงวันเสาร์
แต่ก่อนวันเสาร์
เอาน้องเมย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
หนูต้องฝากด้วยเหรอ
เอาฝากดิเอา
ได้แหละ ก็
ก็ฝากดิ
คุณบ้าหมู โอ้โห
พูดอะไรก็ไม่รู้แบบก็ฝากด้วยหนูต้องฝากด้วยเหรอ
โฟ ตบ เลยตบเลย
เอาเร็ว
อ่ะ
ก็ฝาก เชียร์น้องเมย์ด้วย
กล้องนี่
อ้อน
ใช่
กล้องอย่าไปดูทีวีอย่าไปดู
หน่อยอ้อนหน่อย
ฝากเชียร์น้องเมย์ด้วยส่งกำลังใจให้น้องเมย์อะไรอย่างนี้
ทีวี
อ่า
โอเค
น้องเมย์ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ละ เท่าไหร่
ไม่บอก ไม่บอก
น้ำหนักเท่าไหร่ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
โอเค
เอางี้
ให้เดาเอง
พี่มีวิธีที่จะทำให้น้องเมย์ มีโอกาสจะเป็นแชมป์โอลิมปิก
เฮ้ย
นะ คือข้อแนะนำอ่ะ พี่รู้น้องเมย์เนี่ยลูกแบดเนี่ย
เฮ้ย
ทำไม
เอาไว้ตีนะ
ไม่ใช่อะไร
เอาไว้ตีแค่นั้นแหละฝากไว้แค่นี้
อะไรคุณแมวเพชร
ไม่ใช่เอาไว้กิน
เอาไว้ตี
โอ้เอาปิด
โอ้ ไป
คุณหนุ่ยปิดรายการ
ไปหมดเวลาแล้วนะครับสยาม
นะปิดรายการหมดเวลานะ
กีฬาคาเฟ่ Return เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ครับ
อาทิตย์หน้ามาอีกไหม
กลับมาเจอกันอีกนะเดี๋ยวดูว่าน้อง
ครับผม
ครับ
เมย์จะเปลี่ยนเป็นอะไรแปลงร่างเป็นอะไรเอาละครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ